Honda Jazz จะหมดร้านแล้วเหลือคันเดียวนะครับก็คือเรานำซื้อเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับกับตัวนี้นะครับ Jazz จี อี นะครับลูกค้า นะครับชอบมากดูในไลฟ์สดแล้วพอเห็นตัวจริงก็ประทับใจแล้วคันนี้ขับดีมากนะครับก็ได้ warranty สองปีนะครับวันนี้นะครับก็มารับรถที่ร้านนะครับแต่ทำคลิปให้ลูกค้าดูนะครับทำคลิปไว้เป็นประวัติบันทึกไว้ นะครับรถสวยรถเดิม นะครับเข้ามาอยู่ไม่นานเอาวิ่งดิ นะครับอุ้ยใครไปเปิดตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวนี้ อืม นะครับนี่นะสวยสภาพสวยนะครับ เบาะเบิดมันก็พับได้ทำธรรมชาติอยู่แล้ว ล้อแม็ก ดิสเบรกสี่ล้อเซ็นเซอร์หลังสี่จุด นะครับฝาท้ายนะครับอะไรครบไหมนี่นะครับก็ครบหมดนะ นะครับไอ้รถลูกค้าดูไปแล้วแต่ตอนนี้ ให้ดูอุปกรณ์คู่มือเฉย นะครับ นี่นะครับไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าอุปกรณ์ครบทุกอย่างใช้ได้ไหมเพราะว่าออกรถจากร้านผมนะทุกอย่างต้องใช้ได้นะภาษี นี่ครับ นะคันนี้ก็ได้ warranty ซ่อมฟรีสองปีนะครับนี่ภาษีต่อมาแล้วหกเจ็ดนะเป็นปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกัน นะครับก็ลูกค้าก็ ออกวันเดียวผ่านนะ นะครับวันเดียวผ่าน นะครับเดี๋ยวเปิดวิทยุให้ฟัง เปิดยังไงเนี่ย มีขึ้นดีๆไหมเนี่ย นี่ นะครับเนี่ยฮะ ผมอะไรมาติใช้ได้นะครับแล้วก็แอร์เย็น นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์ความไม่มีอะไร นะครับหัวเกียร์ออโต้นะครับทุกอย่างใช้ได้ดีนะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับก็ขอให้นึกถึงร้านเรานะครับพี่เสือ TigerUsedCars นะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือเราจำหน่ายรถยนต์กว่าร้อยคันนะครับมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่กระบะสี่ประตูสี่ประตูออโต้ยกสูงมีหมดนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหก อยากมาดูที่ร้านได้เลยถ้าใครจะมาดูที่ร้านมาดูได้เลยที่ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือศรีนครินทร์ห้าสิบหก บี ที เอส ศรีอุดมเส้นสายสีเหลืองลงมาแล้วทางออกสามป้ายหน้าร้านชัดเจน นะโลโก้ผมเรื่องรถไว้ใจพี่เสือศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก หก หกนะครับถ้าใครดูแล้วถูกอกถูกใจฝากกดไลค์เพจฝากกดติดตามเพจ TigerUsedCars ไว้ด้วยนะครับขอให้อยู่เป็นอ้อมใจด้วย อย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันที่หวังว่าจะได้เจอกันที่ Facebook ไลฟ์สดทุกวันบ๊ายบายจ้า